สวัสดีครับสำหรับชาว YouTube ทุกทุกท่านสวัสดีคนติดตามครับตอนนี้ในช่องมานพซาวด์ แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวระบบสายผมจัดให้อีกคลิปหนึ่งกันแล้วกันนะครับเอาเอาเอาเบิร์ดเลยนะครับเอาให้เบิร์ดเลยระบบสายนะครับเพราะว่าสิมีเขามาอีกประมาณ อีกประมาณอีก หนึ่งอาทิตย์บ่อีกหนึ่งอาทิตย์อีกสามมือนี้นะครับผมจะมีสายเขามาอีกนะครับก็เลยเอาให้เบิร์ดเลยนะครับแล้วก็ราคา คลิปนี้นะครับผมผมบอกเลย สมมาสุดๆนะครับผมในราคานี้ถูกสุดๆเลยนะครับในคลิปนี้นะครับไผ่บ่เบิงพลาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเข้ารายการเลยเดี๋ยวมันสียาวนะครับผม บางเส้นมันก็สิกระตุกกระตักจังน้อยนะครับเพราะว่าบางเทีผมไม่ได้คิดไว้นะครับมันมันมันก็โมติคิดแบบสดๆเลยนะครับผมบางเทีนะผมขอโทษนะครับ อ่าขอบคุณคนติดตามให้คนติดตามเก่านะครับขอบคุณอาจารย์หลายๆท่านมากมายนะครับผม ขอบคุณ อ่าอาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากมายเลย นะครับผม นะครับ อ่ะ นะครับอ่ะผมเริ่มเป็นสายชุดแรกเลยสายแรกเลยนะครับอ่ะ นะครับผม อ่ะนะครับ สายตัวแรกนะครับผม เป็นสายอ่า จะมีอยู่หกเมตร ห้าเมตรนะครับห้าเมตร เป็นสายอ่า บางสายก็ออกอ่า อ่าหนึ่งออกสามนะครับ อันนี้หกเมตรหนึ่งออกสามนะครับ หกเมตรหนึ่งออกสาม อันนี้อันนี้ก็ประมาณ หกเมตรนะครับหนึ่งออกสาม อันนี้ห้าเมตร ห้าเมตรน่าจะหนึ่งออกสามเหมือนกันนะครับผมเนี่ยนะครับผมนี่ นะครับผมเนี่ย เหมือนกับเป็นสายว่ายนะครับก็เหมือนกับเป็นสายอ่ะ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่เส้น อ่ะผมสีขายยกเลยนะครับแล้วสีขายยกเลยนะครับ ผมสีขายยกเลย เส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งจะจะมีสเปคคอนอยู่สี่หัว นะครับผมเพราะว่าออกสามนะครับออกสามนี่คือออกสามนะครับหนึ่งสองสาม นะครับผม หนึ่งสองสามสี่นะครับผม ผมขายชุดนี้นะครับผม ผมรับประกันว่าถูกแน่นอนผมขายชุดนี้เลยหาหาเมตรสองเซนหกเมตรสองเซนประมาณนี้นะครับผม ผมขายชุดนี้ ราคาแค่หกร้อยบาทนะครับผมบริรวมทรงอ่ะสี่เซนนี้นะครับผม หัวก็เป็นเหรียญนะครับมิซูมินะครับโอ้ คุ้มแน่นอนครับหกร้อยบาทไม่รวมส่งครับ นะครับผม อ่ะต่อไปครับ เป็นสาย อันนี้สิบห้าเมตรนะครับ สิบห้าเมตร อ่ะสิบห้าเมตรเราเป็นคู่ก็ได้ครับมันหลายเนาะเราเป็นคู่ก็ได้ ครับสิบห้าเมตรเราเป็นคู่ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นสายไหว้นะครับเนี่ยมองผาเตพันนี่นะครับ ส่วนมากจะเฮ็ดเป็นสายไหว้นะครับผมนี่ อันนี้น่าจะสองออกสามบ่หรือหรือหรือสองหรือหรือหรือหนึ่งออกสาม บ่บ่สองออกสามกับหนึ่งออกสามนะครับผมเนี่ยตามนี้เลย สายไฟเป็นเบอร์สองคูณหนึ่งจุดห้านะครับเป็นเบอร์หนึ่งจุดห้านะผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ แต่ว่ายี่ห้อสายนี่ผมมันมันลบนะครับผมอ่านอ่านบ่ได้อ่านบ่ทันอีหลีนะครับอ่ะเอาเป็นคู่กันแล้วกันนะครับสิบห้าเมตร ยาวสิบห้าเมตรนะครับมีอยู่สองชุดมีอยู่หนึ่งชุด สองชุดนะครับผม อ่ะ ผมรับประกันว่าถูกแน่นอนนะครับผม เอาชุดละสี่ร้อยบาทนะครับผม สี่ร้อยบาทชุดละนะครับก็ถือม้วนละสองร้อยนะครับก็ถือว่าผมว่าโอเคเลยนะครับผม ถึงม้วนละ ถึงม้วนละสองร้อยบาทสี่ร้อยบาทนะครับผม อ่ะหนึ่งอ่าสอง สิบห้าเมตรนะครับสิบห้าเมตรนะครับผม บางหัวกับสองออกสามบางหัวกับหนึ่งออกสามนะครับผม นี่นะครับผมมีอยู่สองชุดนะชุดละสี่ร้อยบาท นะครับนี่หนึ่งชุด นี่อีกหนึ่งชุดนะครับผมนี่สองชุดสิบห้าเมตรนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นสิบห้าเมตรเป็นสายอ่า มาเป็นสายเป็นสายเดียวๆนะครับเป็นสายเดียวๆจะมีเบอร์ เบอร์หนึ่งจุดห้า หนึ่งหนึ่งจุดห้าอยู่สองเส้นนี่นะครับ หนึ่งจุดห้าอยู่สองเส้นนี่สายนี่สิเป็นสายอ่า อ่าน่าจะเป็นสายโกนะครับแมนอิลินะครับสายโกนะครับ นี่นะครับ นี่ สายโกนะครับเบอร์ อ่าสองคูณสองจุดห้านะครับเนี่ยนะครับ นี่เห็นปะนะครับนี่สองจุดห้านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิแยกบ่นะครับแยกเนาะห้าผู้ใดเพิ่นอยากได้เส้นเดียวสองจุดห้าอ่ะคู่นี้นะครับผม คู่นี้นะครับสิบห้าเมตรนะเป็นสายเดียวเนาะเป็นสายเดียวนะครับเป็นสายเดียว อันนี้เป็นชุดนี้เป็นหัวเหรียญนะครับ เป็นสายเดียวนะครับผม อ่ะมันกับว่าได้แตกต่างจากอันนี้นะครับสิบห้าเมตรเบอร์เดียวกัน นะครับผม อ่าเอา เอาแค่นะครับผมมันแตกต่างแตกต่างแค่ว่าสเปคคอนบ่หลายคือสายนี้นะครับ เอาเอาเอาชุดนี้ครับสองเซนนี่ เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับบ่รวมส่งนะครับผมอ่ะนะครับผมเอาจัดแน่นอนครับ บ่รวมส่งนะครับ อันนี้สายเดียวครับสายเดียวสายเดียวขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สายเดียวขอสองร้อยห้าสิบบาทครับเป็นเบอร์โกเป็นสายโกสองคูณสองจุดห้านะครับผมสิบห้าเมตรนะครับพร้อมหัว ครับสายก้อนสีส่งผมวัดให้นะครับผมวัดให้แต่ว่า ต้องไปทำความสะอาดเอานะครับผมผมวัดให้ผมเช็คให้ว่าใส่ได้นะครับผม นะครับต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นสิบสองเมตรนะครับ สิบสองเมตรมันก็จะมีเบอร์ราคาไปนะครับ จะมีคือราคา มันจะมีสองคูณหนึ่งจุดห้าก็มีนะครับ แล้วก็สองอันซ้ายนี่น่าจะเป็นเบอร์ อ่าสองคูณ คูณสองจุดห้านะครับ สิบสามเมตรก็มีนะครับผมเลยมาตีใส่สิบสองเมตรเลย นะครับผม นี่เส้นนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีอยู่ห้าเส้นนะครับผมเอาสิ ผมสิอ่าเอาหาเอาเอาเอาแยกแยกเป็นเส้นกันแล้วกันนะครับเส้นละร้อย เส้นละร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับสิบสองเมตรนะครับพร้อมหัวนะครับบางหัวก็เป็นหัวเหรียญนะครับเป็นหัวเหรียญ <laughs> มิซูมินะครับ เส้นละร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ นี่สิบสองเมตรหนึ่งสอง สาม นี่นะครับ สิบสองเมตรอ่ะ นี่ช่วงเบอร์จากสายหนึ่งสองสามสี่ห้าหาสายนะครับผม หาสายเส้นละร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับเนี่ย คุ้มแน่นอนผมบอกเลยนะครับอ่ะต่อไปครับไปกันยาวๆเลยครับสายลำโพง อ่ะ สายนี้จะมีแปดเมตร สิบเมตร จะมีราคากันไปนะครับ แล้วนี่หกเมตรห้าเมตรนะครับนี่สี่สายนี่นะครับเนี่ยสี่สาย สี่สายนี่นะครับผม สี่สายทั้งหมดนี้นะครับผมราคาแค่สี่ร้อยบาทนะครับ บริรวมทรงนะครับบริรวมทรงมีมีสเปคอนทุกหัวนะครับ เบื้องหัวนี่ครับถ้าสเปคอนกับคุมแล้วนะผมบอกเลย ถ้าสเปคอนกับกินไปแล้วโอ้ ผมว่าหลายบาทแล้วนะมา ชุดนี้ทั้งชุดนะครับสายคาคากันไปร่วมไปนะครับแต่ผมเช็คไข่แน่นอนครับ นี่มีอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่สายสี่ร้อยบาทนะครับ นะครับผมถ้าสิบเมตรก็คุ้มแล้วนะครับผมบอกเลยสิบเมตรแปดเมตรก็คุ้มแล้วนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปสายสิบห้าเมตรนะครับเป็นเบอร์ สี่คูณหนึ่งจุดห้านะครับผมเป็นเบอร์สี่คูณหนึ่งจุดห้านะครับนี่นะครับสองเส้นนี้นะครับ สี่คูณหนึ่งจุดห้านะครับแต่ว่าเส้นนี้มันน่าจะเป็นสี่คูณหนึ่งจุดศูนย์นะครับเพราะเบอร์เล็กนะครับ ผมขายสีขายแยกกันแล้วกันนะครับผม อ่ะนะครับผมมา อันนี้เป็นสายสี่ข้อนะครับสี่ข้อนะครับ อ่าสิบห้าเมตรนะครับยาวสิบห้าเมตรนี่ครับ เอาเส้นละหกร้อยนะครับผมมันเป็นสี่ข้อนะครับสี่ข้อเส้นละหกร้อยนะครับพร้อมหัว บางอันมีทอยางนะครับทอยางหุงไปเลยนะครับหกร้อยนะครับหกร้อย นะครับ เอาจังสี่ก็ได้ครับอ่ะ เดี๋ยวหกร้อยผมร่วมส่งให้กันแล้วกันเนี่ย สองสายนี้นะสายละสายละหกร้อยนะครับผมร่วมส่งให้รับเองให้ห้าร้อยนะครับ เอาเองห้าร้อยเนาะ อ่ะสายนี้ครับสายนี้มันเป็นเบอร์หน่อยเนาะจะมีหัวครบทุกอย่าง สายนี้เอาเอาแค่ สิบห้าเมตรนะครับผมสายนี้เอาแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรับเองนะครับสองร้อยห้าสิบบาทยาวสิบห้าเมตรนะครับเป็นเบอร์สี่คูณหนึ่งจุดศูนย์นะครับเป็นเบอร์เล็กนะครับเนี่ยครับเสียงกลางได้สบายเลยนี่ผมบอก นะครับผมนี่นะครับ อ่ะนะผมถือกล่องผู้เดียวนะครับต้องขอโทษที่นะครับอ่ะสิบสองเมตรครับผมสิบสองเมตร สิบสองเมตรนะครับ เป็นหัวนิ้วทีเลยเส้นนี่นะครับเป็นสเปคอนไม่พร้อมนะครับนี่หัวนี่ นะครับผมสเปคอนไม่พร้อมมาครับผม อ่ะครับสิบสองเมตรนะครับเอาหัวละสามร้อยมีสองหมวดนะครับรับเองนะครับบ่ได้ร่วมทรงนะครับ นี่ นะครับเนี่ยมีสองหมวดสามร้อยนะครับสิบสองเมตรนะครับเบอร์สี่คูณหนึ่งจุดห้านะครับ อันนี้ยี่สิบห้าเมตรมีสายเดียวนะครับมีอยู่สายเดียวนะครับ น่าจะเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้าบ่นี่บ่มั่นใจนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งจุดห้านะครับยี่สิบห้าเมตรมีอยู่หนึ่งสายนะครับ เอาเอาม้วนเดียวนี่นะครับสองร้อยนะครับสองร้อย รับเองนะครับสองร้อยรับเองนะครับ สายเป้านะครับสายเป้าจะเป็นสายไม่มากเลยนะครับ เป็นสายอ่าอะไรเนี่ย บางสายก็เป็นสายโกรบางสายก็เป็นสายไทยไทยแลนด์อะไรครับเนี่ย นะครับ เป็นเบอร์นะครับ เป็นเบอร์ อ่าสี่คูณสองจุดห้าทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับผม ห้าเมตรสองเซนหกเมตรสองเซนครับอ่ะผมขายเซนละร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ เซนละร้อยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าคุ้มแน่นอน ห้าเมตรสองเซนหกเมตรสองเซนครับเป็นสายเบอร์ สี่คูณสองจุดห้าครับเนี่ย ที่อยู่อืมเป็นสายเป้านะเป็นสายเป้าด้วยครับเอาไปประยุกต์ใส่งานเอาเสียงละลอยนะครับ นะครับผมเอาไปสายพ่วงก็ได้คุ้มแน่นอนนะครับ สายลำโพงประมาณนี้อ่ะผมต่อไปเลยนะครับ ผมต่อสายสัญญาณแล้วกัน นะครับ ต่อสายสัญญาณเลยนะครับไม่ต้องอ่ะ สายข้อครับผมเอ้าสายข้อไม่ออกบ่ออกอีกนะครับโอ้โหสายคอไม่ออกอีกนะครับ ต้องสื่อต้องสื่อตะข้อนี่ก็คุ้มแล้วนะครับผมบอกเลยโอ้สิบสองเมตร อ่ะผมจะจัดให้นะครับผม พันเดียวรับเองเบิดหนีนะครับ พันเดียวรับเองเบิดหนีนะครับค่าส่งหนักเติบค่าส่งขอร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าซื้อหัวนี่เกินแล้วนะครับผมบอกเกินแล้วนะครับพันเดียวครับรับเอง นะครับ อ่ะสิบสายสัญญาณครับผมสายสเตอร์เป็นหัวหลีดนะครับ ต่อนะครับผม เป็น หัวหลีดนะครับเป็นหัวหลีดสิบเจ็ดเมตร มีอยู่สองเส้นนะครับมีสองเส้นนะครับมีสองเส้น เป็นสายยี่ห้อยังบ่รู้นะมันมันลบแต่เป็นสายอ่อนอยู่ผมว่าบ่แข็งมาได้เอาคู่นี้ครับห้าร้อยบาท รับเองนะครับคู่นี้ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเลยนะครับผมขายเป็นคู่เนาะถ้าขายเป็นแย่นี่มันก็อยู่ประมาณอ่าเส้นละ ประมาณสองร้อยแปดสิบเก้าสิบตอนผมขายรอบแรกนะครับขายเป็นคู่นะครับ ห้าร้อยบาทรับเอง นะครับ นะ สิบสองเมตร อันนี้ก็สิบสองเมตรนะป่ะสองสาย สิบสองเมตรสองสาย สิบสองเมตรขอ อ่าขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสองเสียนนี่ สองเสียนนี่นะผมรับประกันว่าถือแน่นอนรับเองนะครับ สิบห้าเมตรครับผม สิบห้าเมตร เฮ้ยไม่ใช่สิบสี่ตัวครับ สิบสี่สิบสี่อ่ะสิบสี่เมตรสองเซนนี่นะครับผม สิบสี่เมตรสองเซนนี่ขอ อ่า สามร้อยนะครับครูนะครับเป็นครูเลยเอาสามร้อยแปดสิบบาทอ่ะนะครับผมผมจัดให้แล้วนะครับผมรับเองนะครับ นะครับผมอันนี้แปดเมตร สิบเมตร สิบเมตร อ่ะสามสายนี่ครับ สามสายนี่สามสายนี่เด้อนะครับสามสายนี่ สามสายนี้เป็นสายสัญญาณสายไม้ทำได้ทุกอย่างนะครับ อ่ะ สามสายนี่เนาะมันเป็นสามสายผมขออ่า สี่ร้อยบาทก็แล้วกันนะครับสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทร่วมทรง ถ้าบ่ร่วมทรงเอาสิครับ ถ้าบ่ร่วมทรงเอาโอ้สิบเมตรสองสายนะครับ สิบเมตรสองสายโอ้คุ้มแล้วครับผมมาสี่ร้อยบาทผมร่วมทรง อ่ะครับอ่าสายต่อคอร์ดพวกต่อคอร์ดมีสันยาวปะปนกันไป จากหลายๆมันเหลืออยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสาย เก้าสายเอาสี่ร้อยบาทนะครับผมบ่รวมส่งอ่ะมันเหลือสำนีแล้วนะครับผม นะเหลือสำนีแล้วนะครับ นะครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็นสายสิบห้าเมตร สิบห้าเมตรครับอ่ะเป็นเป็นสายหน่อยคือคล้ายๆเป็นสายอ่า อ่าแอมฟินอนนะครับหน่อยๆคือกันเลยคล้ายๆกันเลยถ้าเป็นสีนะครับผมเป็นหัวหลีดนะครับ เป็นหัวหลีด อันนี้ สิบห้าเมตรคือกันครับแต่ว่ามันเป็นสายเป่าๆมันนั่นหัวมันหัวมันหลุดนะครับผมผมเลยเอามาแถมให้ไปเลยนะครับผม อ่ะตีตีสองเศษนี้เรากันนะครับเศษนี้ผมแถมให้นะครับ สิบห้าเมตรนะครับผม สิบห้าเมตรผมขายสี่ร้อยบาทนะครับเนี่ย สี่ร้อยบาทนะครับผมไม่ร่วมทรงนะ เนี่ย สี่ร้อยบาทไม่ร่วมทรงนะครับผม นี่นะครับผมนี่ครับคุ้มแน่นอนนะผมบอกรอบนี้ สายนี้ครับผม สายนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเซนนะครับผม เจ็ดเซนนะครับ ขนาดสายพ่วงคอร์ดผมต้องขายเส้นละห้าสิบบาทถึงเจ็ดสิบบาทเลยนะครับอันนี้เป็น ซี เอ็ม ก็มีนะครับหลายๆสายร่วมกันไป อ่ะเจ็ดเซนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเซนเจ็ดเซนขอหกร้อยบาทนะครับผมบอร่วมทรง บอร่วมทรงนะครับ อ่ะถ้าร่วมทรงขอสายละร้อยเลยเจ็ดร้อยนะครับผม นี่ เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยผมส่งให้นะครับคุ้มแน่นอนความยาวขนาดห้าเมตรหกเมตรนะครับผมเนี่ย นะครับรับเองหกร้อยนะครับมีเจ็ดสาย เอาไปประยุกต์เขตหนีของเราประกันว่าคุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ สิบสามเมตรนะครับสิบสามเมตรมีอยู่สองเส้นนะ สิบสามเมตรมีอยู่สองเส้นนะครับ สามร้อย สามร้อยหกสิบบาทอ่ะสองเส้นนี้นะครับผมผมว่าผมจัดโปรให้แล้วนะครับ จัดโปรให้แล้วนะครับ จัดโปรให้แล้วอ่ะสายเมียน สายเมียนครับสายเมียนเอ้า นี่จัดให้เด้อบัดนี้ สายเมียน อ่ะสายเมียนเบอร์สี่ เบอร์สี่ครับเบอร์สี่มีอยู่สิบเมตร สิบเมตร แล้วกะ เก้าเมตรนะครับ เก้าเมตรอ่ะสามสายนี่นะเป็นเบอร์ เป็นเบอร์ C นะเป็นสายเบอร์ C มีสองคูณ C เนี่ยแล้วก็ สี่คูณ สี่นะครับมีอยู่สามสาย อ่ะผมขอสามสายนี่นะครับผมสี่แล้วกันนะครับผมขอพันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งครับรับเอง นะครับผมพันหนึ่งรับเองสามอันเลยนะครับเดี๋ยวพันหนึ่งคุ้มแน่นอนนะครับผมบอก ท่านเดียวนะครับ อ่ะต่อไป เป็นสายอ่าสอง สองสามคูณสองจุดห้านะครับ ก็คืออะไรว่ามีสามใจนะครับ เป็นเบอร์สองจุดห้า มียี่สิบเมตรกับจังเมตรนี่ กับยี่สิบสามเมตรนะครับ อ่ะ เอาสองเสียนนี้นะครับผมสองเสียนนี้ สองเสียนนี้ สองเสียนนี้รับเองนะครับผม เจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะมีสองเสียนนี้นะครับยาวยี่สิบเมตร แล้วก็ยี่สิบสามเมตรนะสองเสียนนี้ สองเสียนนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับผมบอกเลยกลุ่มแน่นอน อ่ะอันนี้สายเบอร์ C คือกันครับ C แล้วก็เป็นพร้อมปักนะครับมีปักน้ำชุดนี้ มีเก้าเมตรกับ กับสิบเมตรอ่ะเก้าเมตรกับสิบเมตร อ่ะผมขายถูกๆครับผม ขายให้ถูกๆไปเลยนะครับผม ขายถูกๆไปเลยแค่ราคาแค่นะครับราคาแค่นะครับผมซื้อไม่ผมรับประกันว่าแพงแน่นอน เอาราคาแค่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ถ้าปักนี่คุ้มแล้วนะครับนี่เราเป็นปักนะครับ นี่ นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเนาะ ไปนะครับ อ่ะต่อไปครับเป็นสายสี่คูณสี่นะครับ สี่คูณสี่ สี่ใจแบบนี้นะครับเนี่ย สี่ใจ สี่ใจสิบแปดเมตรครับผมจะเป็นสายเมนก็ได้สบายเลย สิบแปดเมตรนะครับ ครับแถมนี่ไว้น้ำ แถมไว้น้ำครับผม อ่ะ เอาราคาแค่นะครับราคาแค่นะครับ ราคาแค่ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ชุดนี้เอา นะครับว่าคุ้มให้ลูกไปนะครับรอบนี้เอาทีเดียวกันครับผม สายนะครับผมเบอร์ต่อไปเบอร์สี่ สามคูณสี่อ่ะเบอร์สี่ครับมีสามใจ สายนี้เอาหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ะสี่สิบเมตรนะครับสี่สิบเมตร สี่สิบเมตร ที่เป็นสายเมนได้สบายเลยสี่สิบเมตรนะเป็น เป็นสายสามใจก็คือมีมีกราวมีบวกมีลบมีกาว นะครับกาวบวกลบแค่นั้นนะครับประมาณนั้นแหละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับคุ้มแน่นอนสี่สิบเมตร สายนี้นะครับเบอร์สิบโอ้ยเสียดายนะครับกับเบอร์ กับเบอร์หกบนนี้ครับบ่แน่ใจอ่ะ ว่าเบอร์หกกับเบอร์สี่อะครับเนี่ยเอาสองสายนี้นะครับ สองสายนี้มีสิบสามเมตรกับเบอร์สิบเจ็ดเมตร สองสายนี้ครับผม สองสายนี่นะครับ เดี๋ยวจะตกใจนะครับผมเก้าร้อยบาทอ่ะ ถ้าสายนี่ก็คุ้มแล้วครับนี่เก้าร้อยบาทนี่ผมบอกนี่ในท้ายเบอร์ซิปไปน้ำอีกนะครับผม แล้วก็ ตู้นะครับผม อ่าที่ที่ E นะครับผม การ ซี เอ็ม ซี กะ อ่ายกชุดนะครับผมที่ผมไปลงหกพันหานะครับคือเก่ายังอยู่ สายพ่วงกับเซนละ เจ็ดสิบบาทนะครับสายพ่วงตู้ยังเหลืออยู่อันนี้ ยัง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 ขายดีนะครับผม พ่วงตู้นะครับเสียงเจ็ดสิบบาทยังอยู่เนอะ อ่ะ power ครับถ้าไปสนใจมี power รถยนต์มาแทนหนึ่งนะครับ power รถยนต์นะครับถ้าใครอยากใส่เปิด ใส่ไฟสิบสองโวลต์เนาะ ใส่งานในปกตินะครับผม เอาสามร้อยบาทนะครับผมรับเอง สามร้อยบาทรับเองนะครับ ร้อยหกสิบวัตต์นะครับผมคูณสองก็คือขาร้อยขาร้อยหกสิบวัตต์นี่ครับ power รถยนต์ นะครับ นะครับ แอมต้องแปดมีดอกเดียวนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ขอต่อ ขอต่อตู้ ขอขอต่อตู้นะครับ ตัวละร้อยรวมส่ง นะครับผมนี่อยู่ประมาณ สิบกว่าตัวนะครับ
ไปรถหยัง
อ่ะมีครับผม มีใหม่ๆเลย
เออไปแล้วก็มาแล้วเนาะสิมา
อ่ะมีโปรพัดนะครับผม มีโปรพัดอ่าเอโคนะครับผม พันหานะครับผมพันหา อ่ะสภาพเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับไม่ดี นะครับพันหาครับ ยู เอส บี บลูทูธ สบายนะครับผมพันหานะครับอีกโปรพัดนะครับพันหา นะครับ อ่ะ อี คิว นะครับ อี คิว สไลด์สั้น พันหานะครับผมคอร์ดพันหานะครับ อี คิว สไลด์ยาว พันหาอ่าสองพันหานะครับผมผมลืมครับพันหาพันหาลายนะครับผม นี่ครับสภาพไม่ไม่ทุกอันเลยผมว่านะครับผม นะครับผม ไม่ครับไม่ไม่โปรยูโรเทคครับผม ไม่โปรยูโรเทคนะครับรับเองนะครับรับเองพันพันแปดนะครับรับเองตามนี้อยู่หูผมมีหรอกที่ผมรีวิวไปนะครับ พันแปดนะครับเนี่ยไม่ไม่เลย อู้ โอ้ไม่นะครับครบ ไม่ครบเสาครบเบิดครับพันแปดนะครับรับเองนะครับ โปรยูโรเทคตองหนึ่งนะครับยุ่นรุ่นรุ่นรุ่นยอดยอดฮิตนะครับ รุ่นยอดฮิตนะครับผม
โอ้ยที่นั่น
รุ่นยอดฮิตนะครับ
โอ้ยอีกาย
อ่ะ ขอเพิ่มไฟยังเหลือครับ
เป็นโรคอะไรไต
ขอเพิ่มไฟยังเหลือนะครับผม รับเองนะครับสามพันเก้าสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับเองนะครับผม สามสี่พันแล้วครับ อ่ะ ตู้มอนิเตอร์พี่สิบสองหรือสองใบครับผม ของ ที เอส แอล นะครับผมไข่ นะครับผมงามเลยสภาพสวยดีนะเคยเปิดให้เบิ่งแล้วนะครับ คู่ละนะครับผมคู่ละพันห้านะครับผม คู่ละพันห้านะครับ หกร้อยพันหานะครับตัวนี้ใบเดียวอ่ะตัวนี้ใบเดียวขยับลดลงมาเดียว พี เอส สิบห้านิ้ว พี เอส สิบห้านิ้ว อ่าหกร้อยห้าสิบบาทนะครับมีใบเดียว นี่หนึ่งใบนะครับ นะครับ บี วี นะครับ บี วี ยังเหลือนะครับ บี วี เนี่ยนะครับใบละ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสภาพใหม่ๆเลยสวยดีนะครับ อ่ะตัวนี้รุดจองครับผม ตัวนี้รุดจอง นะครับ นี่ความดอกเดิมๆเลย รุดจองผมขายใบละเจ็ดร้อยนะครับคือเก่าถ้าไพ่เสียวตะดอกสิบห้านิ้ว ดอกละห้าร้อยนะครับ ดอกละห้าร้อยคือเก่านะครับสิบห้านิ้วเดิมๆนะครับ เรื่องสีนะครับเป็นไม้ปาติเกิลเนาะที่ผมบอกไป ใบละเจ็ดร้อยนะครับผม มันรุดจอนะครับลูกค้าพอสู่ขาส่งมันหนักอยู่นะครับผมบอก หนักสู้สี่สิบแปดนิ้วเลยนะครับผมเพราะมันเป็นไม้อัดยี่สิบมิลนะพวกไม้ particle นี่ มันมันใหญ่มากนะครับผมบอกเลย นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับอ่ะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับ ดับเบิลยู หกใบนี่ป้าคืออยู่โดนแท้นะครับ อ่า W นี่นะครับผม ดับเบิลยู เก้าสิบ ครับผมใบละ เหมาใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับถ้า ซื้อแยกคู่กับใบละ สองพันห้าร้อย เอ้ยใบละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับขอโทษที่นะครับผม ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับ ขนาดไพ่สามร้อยเท่า นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ผมยังเหลือ นะครับต่อไปตัวนี้ ตัวนี้อ่ะ ยังเหลือนะครับใบละ สองพันห้าร้อย นะครับผมผมบอกเลยว่างามเนี่ยใครมาเห็นสภาพนะครับใครมาเห็นสภาพสิรู้เลยว่างามส่ำไหนนะครับ คู่ละ ห้าพัน นะครับเนี่ยซ้ำมือหนึ่งนะครับผมบอกเลยสแตนโนตครับสแตนโนตนี่สแตนโนตครับสแตนโนตตัวนี้สวยๆเลยนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับสแตนโนตตัวนี้อยู่ อยู่สามร้อยบาทนะครับเอ้าสามร้อยบาทรับเองกันแล้วกันนะครับ สามร้อยบาทนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งให้เบิ่งก่อน ตัวนี้อยู่สองร้อยบาทครับ ตัวหนึ่งสแตนโนตด้วยกันนะครับ นี่รับเองนะครับผมอ่ะกับว่านี้นะครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมานพซาวแอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนำนะครับผม อ่าเบอร์โทรการติดต่ออยู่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 ใต้ล่างคลิปก็มีนะครับผมหรือว่า เบอร์นะครับศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่นะครับผมประมาณนี้นะครับ สินค้าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับที่เขามาใหม่นะครับผม ประมาณนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะฝันดีทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณ ทุกๆท่านวันนี้นะคะเสียสละเวลาอันมีค่าของทุกๆท่านนะคะวันนี้มาฟังของฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนนำ ลายพิมพ์พิเศษสำหรับพี่แว่นค่ะ ขอบคุณค่ะ